คือลดความเร็วมันจะ มีผลอะไรกับเราก็คือถ้าเขาใช้ลดความเร็วเราก็จะ สร้างมานาได้ช้าลงนะครับอันนี้จะเป็นความสำคัญของมันนะ ก็จะมีเยอะนะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้ว่าฮีโร่ตัวนี้เหมาะกับ rune ชนิดไหนนะย้ำนะครับว่า rune ต้องใช้ rune ชนิดเดียวกันนะ ห้ามใช้คนละชนิด คือถ้าใช้คนละชนิดพลังแฝงจะไม่เกิดนะครับผมถ้าใช้ rune ชนิดเดียวกันพลังแฝงของ rune จะเกิดนะจะมีค่ามหาศาลเลยแหละครับ คือถ้าเราใช้ rune พิฆาตแล้วก็ใช้ rune พิฆาตในชนิดเดียวกันครบ3อันนะครับในของ monster มันก็จะปลดล็อกพลังแฝง Attack บวก 15% นะค่อนข้างเยอะนะครับผม damage เพิ่มขึ้นอีก 15% ดีกว่าที่เราจะไปสลับ rune ใช้คนละ rune นะมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ โอเคผมจะลองสุ่มให้เพื่อนๆดูนะ คือของผมมาถึงระดับกลางนะ ของผมมันจะได้ rune มันจะมีการสุ่มเป็น rune สีม่วงสีเขียวนะ ถ้าดวงไม่ดีเลยก็จะไปได้สีขาวอย่างนี้ rune แต่ละ rune นะครับ ถ้าเราเก็บสะสม ขวด rune นะ เราใช้คูณ10ไปเลยนะครับครั้งละ10มันจะได้ค่อนข้างได้ของที่ดีมากนะดีกว่าไปคูณ1นะครับผมจะใช้750ขวด โอเคเดี๋ยวผมลองสุ่มให้75ขวดดูนะครับขวดแรกนะ มันจะได้ rune ตัวไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็น rune เขียวนะค่อนข้างไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ จะเป็น rune defense นะ rune พลังป้องกันนะครับความแข็งแกร่งนะ ก็จะมีเขาก็จะบอกคำว่าเซตนะเซตภูมิคุ้มกัน cooldown 90 วินาทีนะ ก็จะมี ค่า เขาเรียกว่าอะไร ค่าพลังรองนะครับค่าพลังรองที่ rune ตัวนี้เขาให้มาด้วยนะเขาให้ defense ของเราอยู่ที่ 2% แล้วไม่พอนะเขายังให้ความแม่นยำ 2.6 แล้วก็ crit rate 3% อันนี้ ถ้า rune ชนิดนี้ก็น่าจะเอาควรไปใช้กับพวก fighter ที่ ทำ damage แรงๆนะครับพวกเตะพวกต่อยพวก โจมตีแบบเดียวนะโจมตีศัตรูแบบเดียวอันนี้ค่อนข้างจะใช้ดีนะครับโอเค อันนี้จะเป็นเรื่องของระบบ rune นะแล้วก็เรื่องของร้านค้าร้านค้าเขาจะมี1วันนะครับเขาก็จะมี ของให้เราซื้อนะ ซื้อโดยใช้เพชรฟ้านะฟรีนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะจะ บางวันก็จะมีการ์ด ฮีโร่ที่เราต้องการที่จะเอาไปอัปเกรดนะครับผม ก็ใช้ใน ซื้อในราคาเพชรฟ้าที่ถูกนะโอเค จากนั้นเรามาดูที่สมาพันธ์นะครับ หรือที่เราเรียกว่า clan นะ ระบบของ clan นั้นก็จะมีการเป็นเรื่องปกติครับคล้ายๆกันทุกเกมนะ ก็จะมีการแลกการ์ดนะครับ การแลกการ์ดอันนี้ผมเพิ่งสร้างนะ เพื่อนๆคนไหนที่ เล่นใหม่ๆนะ หรือเข้ามาเล่นตามแล้วก็สามารถเข้าไปที่ clan ได้นะอันนี้ก็จะเป็นระบบแลกนะครับก็ใช้แต้ม clan แลกนะ ถ้าเราได้ clan หรือเพื่อนเยอะๆนะ เราจะได้มีแต้มแล้วก็ช่วยกันสร้าง clan นะครับ แล้วก็จะมี ไปซื้อการ์ดซื้ออะไรมาอัปเกรดของตัวละครได้ไวขึ้นนะครับ โอเคเพื่อนๆสามารถ add กันเข้ามาได้นะ add เข้ามาแล้ว ก็ เดี๋ยวผมเอาเข้า clan นะครับ ก็จะมี 50 คนนะใน clan นะครับผมโอเค ในเรื่องของระบบ clan นะครับผมก็จะมีประมาณนี้ ในเรื่องของระบบ quest ก็จะมีเขาก็จะบอกว่าเป็น quest รายวันนะครับ quest รายวันเนี่ยค่อนข้างแจกเยอะนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆนะครับ ช่วง เซิร์ฟเปิดใหม่นะ clan ค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ใช่ โบนัสค่อนข้างเยอะนะ เป็นโบนัสรายวันนะครับ ใน quest รายวันที่เราได้นะ ผมก็จะได้100 ขวดนะครับผมแล้วก็ ผมลืมพูดว่า คัมภีร์ rune ตัวเนี้ยมันเอาไปใช้อะไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดกันนะในเรื่องของ quest ก็จะมี quest ภารกิจนะครับผม quest ภารกิจก็จะจ่ายเพชรแดงให้เรานะค่อนข้างเยอะนะครับผม เพื่อนๆไปทำบ่อยๆนะครับผม ฟาร์มเพชรแดงนะ เพื่อเพชรแดงมีความสำคัญยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมพูดให้ดูนะ เดี๋ยวผมพูดระบบนี้ก่อน ระบบสุดท้ายนะครับจะเป็นระบบทีวี ระบบทีวีเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าให้เรา ไป ทายนะครับ ทายผลว่าทีมไหนจะชนะ ถ้าเราทายถูกนะครับว่าทีมนี้ชนะ ประกาศผลออกมาเราจะได้การ์ดนะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดเขียวนะครับ ถ้าตัวนี้ถ้าเราทายถูกมันก็จะเป็นการ์ดม่วงนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะ เป็นโหมดแจกการ์ดเราง่ายๆนะครับผม ก็จะมีการเสี่ยงดวงอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นหอเกียรติยศนะครับหอเกียรติยศของเรานะว่าเราทายอะไรถูกบ้างหรือไม่บ้างนะโอเค ในเรื่องของเพชรแดง นะครับ บนหัวของเราจะมีเพชรฟ้าเพชรแดงนะในการบริหารจัดทีม จัด monster นะครับจัดฮีโร่ของเรานะ เพชรแดงนำมาใช้ในเรื่องของเนี่ยครับ ผลประโยชน์สำคัญของมันก็คือเพชรแดงจะใช้ในการ เปิดกาชานะครับ เปิดกาชาเพื่อรุ้น ฮีโร่นะ เพชรแดงตัวนี้ การ์ดที่เราสุ่มนะครับของ summon ของเราเนี่ย มันก็จะมีตำนาน มีการ์ดส้ม การ์ดฮีโร่นะ ที่มีโอกาสออกนะครับแต่โอกาสออกค่อนข้างเยอะเนี่ยที่ผมทำมาแล้วก็จะเป็น ธรรมดานะครับเป็น summon ธรรมดานะ แต่ส่วนใหญ่ summon ตำนานจะออกบ่อยนะครับห้ามเปิดคัมภีร์เดียวนะแต่ถ้าเปิดคัมภีร์เดียว การ์ดส้มค่อนข้างออกยากมากครับแต่ถ้าเราใช้เปิดครั้งเดียวนะเราต้องเก็บสะสมเพชรแดงนะครับให้ได้ 2,700 เพชรแดงแล้วมาเปิดครั้งเดียวนะครับ ค่อนข้างที่จะตำนานออกบ่อยมากนะ แต่เกมนี้ผมเคยบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่า การ์ดตำนานไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราได้ summon ที่โกงอ่ะ บางตัว summon ตำนานอ่ะ กากก็มีนะครับ เกมนี้มันสุดยอดตรงนี้นะ ไม่ใช่ว่าคุณได้ตำนานเยอะๆคุณจะเทพไม่ใช่นะครับเกมนี้จะประมาณว่า เขาปรับ rate ฮีโร่ทุกตัวสามารถใช้ลง rank ได้ทุกตัวนะครับขึ้นอยู่กับ การจัดทีมของเพื่อนๆแต่ละคนว่า จะเอาไปใช้ในสถานการณ์จริง จะแก้เกม นะครับจะทำ damage ได้เยอะเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับเรานะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับฮีโร่เลยนะ เกมนี้ผมว่าความสุดยอดของมันอยู่ตรงนี้ครับไม่ใช่เราไปขึ้น rank สูงเราไปเจอพวก เติมเยอะๆนะ ไม่เกี่ยวนะครับเกมนี้ ยิ่งคุณเติมเท่าไหร่แต่ไหวพริบหรือเชิงในการรับมือแก้เกมของคุณ ไม่ได้สูงตามฮีโร่ของคุณนะ มันไม่ได้มีประโยชน์นะครับ บางทีมเนี่ยใช้ฮีโร่ระดับธรรมดานะ ไต่ rank ขึ้นไป rank โคตรสูงอ่ะ คือเล่นโคตรดีครับ ไม่เชิงว่าเล่นโคตรดีจัดทีมแบบดีแล้วก็แก้เกมช็อตแต่ละช็อตดีนะ อันนี้ไม่ได้มีความสำคัญในเรื่องของคุณต้องมีตำนานแล้วคุณจะเทพได้นะไม่เกี่ยวนะครับผม เพื่อนๆต้องไปลองดูนะเกมนี้ผมว่ามันสุดยอดมากตรงนี้ครับ มันน่าค้นหามากครับ โอเค ในการสุ่ม หา summon นะก็จะมี3อย่างนะครับผมก็จะใช้เหรียญเกียรติยศอย่างนี้เราหาได้จากไหนนะครับเราหาได้จากการลง rank นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ 114/200 นะ ก็จะมีบอกว่าทุกๆน่าจะ1นาทีหรือ2นาทีแล้วเขาจะให้โทเค็นเหรียญเกียรติยศของเราทุกๆ1นาทีหรือ2นาทีผมจำไม่ได้นะ ก็จะเก็บรวมๆไปเรื่อยจนตัน200แล้วให้เราเล่นนะ เล่นหมวดจัดอันดับนะครับผม ถ้าเราเล่นหมวดจัดอันดับแล้วเขาจะให้เหรียญเกียรติยศตัวนั้นของเรามาถ้าชนะก็จะอยู่ประมาณ40นี่แหละ ถ้าแพ้ก็น่าจะอยู่ประมาณ30หรือ20นะครับ ถ้ามีตรงนี้นะแต่ถ้าใคร ไม่มีเลยก็ไม่สามารถได้เหรียญเกียรติยศนะครับผม แล้วก็ผมลืมบอกว่าเหรียญเกียรติยศนะ ถ้าเราเก็บครบนะครับเก็บครบตรงนี้นะเขาก็จะมีของรางวัลให้เราด้วยเนี่ยก็จะเป็นขวดรูนนะครับคูณ200นะครั้งผมลืมพูดคัมภีร์นะครับผมหมวดคัมภีร์ตัวนี้มันใช้ประโยชน์ตรงไหน เรามาดูนะครับผม โหมดของคัมภีร์จะใช้ประโยชน์ในเรื่องของ การ อัพผนึกรูนนะครับผนึกรูนเพื่ออะไรครับเราลองเข้าไปดูนะครับ กดตรงรูนนะมันก็จะมีผนึกรูนซึ่งผนึกรูนเขาเรียกว่า พลังแฝงรูนรองอะ พลังแฝงรองนะครับที่เขาให้มากับรูนถ้าเรากดอัปเกรดนะ มันก็จะเพิ่มความสามารถให้กับรูนของเราไปอีกนะครับเดี๋ยวผมลองตัวที่ยังไม่มีรูนนะโอเคผมลองใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ผมจะลองผนึกดูนะ ผนึกนะครั้งละ2คัมภีร์นะครับผมมันจะเกิดอะไรขึ้นเราจะใช้เพชรฟ้าอยู่ที่40นะ โอเคเราจะได้ Attack มาบวกอีก 2.2% นะครับ เพิ่มไปอีกครับผม จะให้เราผนึกอยู่ประมาณ 3-4 ครั้งนะจนกว่าจะตันนะ ลองผนึกครับได้ crit damage นะ คือ rune นี้ ต้องเอาไปใช้ให้ถูกตัวด้วยนะครับ อันนี้ผมใช้ไม่ถูกตัวนะเดี๋ยวผมจะปลดออกแล้วก็ไปใช้ตัวใหม่นะ rune นี้ค่อนข้างดีนะครับผม โอเคก็จะมีบวก Attack อยู่ 4. โอ้ค่อนข้างเยอะนะครับ rune ตัวนี้ โอเคเพื่อนๆก็จะเห็นค่านะค่า Attack บวก8 Defense บวก6นะครับแล้วก็ HP 91นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไปใช้กันให้ถูกแล้วกันนะโอเค ทีนี้นะครับ เราดูกันทุกระบบแล้วทีนี้เราจะลอง ลง โหมดแรงนะว่า ทีมการจัดทีมมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับในรูปแบบของทีมของผมนะมันก็จะมีแนวหน้านะครับแล้วก็แนวหลังแนวหน้าก็จะเป็นแท้งนั่นเองนะครับตัวรับ damage ให้กับเรานะ แนวหลังก็คือตัวทำ damage ของผมก็จะเล่นแบบสาย burn นะสาย burn ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ได้หรือว่า ตัวที่ ทำ damage แบบยับยับอ่ะโคตรแรงอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะ ผมใช้แบบ ฮีโร่ระดับเขียวก็ได้นะอันนี้เวลผมไม่สูงอะไรผม ไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็ เนี่ยผมลองใช้แบบ ฮีโร่แบบกากๆนะ <laughs> ไม่ได้ใช้อะไรแบบเยอะๆอ่ะผมจะลองเอาแบบ ฮีโร่แบบธรรมดานะไม่ต้องใช้ตำนานอะไรเยอะมากเห็นไหมครับตำนานผมไม่ค่อยได้เอามา ลงในทีมนะ ผมใช้แค่ตัวเดียว ตัวโพไซดอนนะครับเอาไว้ยืนแทงเฉยๆ โอเค จัดทีมประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะลองไป rank ดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นในการลง rank นะครับก็จะเป็น real time นะ real time เลยนะครับ ก็จะมีระบบเคาน์เตอร์เดี๋ยวผมอธิบายในเกมนะโอเคเราเจอกับญี่ปุ่นนะครับอันนี้จะเป็นเซิร์ฟแบบทั่วโลกให้เราเล่นทั่วโลกเลยนะครับ ก็จะมีแต้ม rank นะ1048 กับ 1076 นะครับ โอเค ผมจะใช้สายแท้งแบบแช่แข็งก่อนนะครับ ปึ๊บ ตามจริงผมต้องเคาน์เตอร์ก่อนเขานะเมื่อกี้เนี่ย ตอนที่เขา เคาน์เตอร์มาเราต้องหาตัวที่แก้ทางนะครับผมไม่ใช่ว่า อยาก skill ก็ skill ไป ไม่ใช่นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นแบบแก้ทางไปนะ อันนี้เขาลดความเร็วของเรานะเห็นลดความเร็วไหมครับก็ขีด mana จะอยู่ข้างล่างนะมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับขีด mana โอเคผมขอเผาก่อนนะ เขาเผาก่อนผมอ่ะโอ้โคตรแรง เราต้องทำลายแนวหลังเขาก่อนนะครับเดี๋ยวขอเตะก่อนครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาทำ damage นะเห็นไหมครับเมื่อกี้เขาใช้ skill มาแต่เราใช้ skill กลับ อันนี้จะเป็นเรื่องของเขาบอกว่าการแก้ทางครับผม อย่ายอมให้เขาทำก่อน เห็นไหมครับถ้าเขาทำก่อนเราจะแตกนะ ผมจะขอเผาด้านหลัง จะไม่ทำอะไรนะ ผมจะเผาด้านหลังไว้ก่อนโอเคเราโดนลดความเร็วนะครับผม โอเคเจ็บ ผมขอใช้ อันนี้ก็จะเป็น เขาเคาน์เตอร์มานะเขาเคาน์เตอร์ของเรานะเจ็บก่อนเดี๋ยวเราก็ดูเลือดไปพลางๆนะ จากนั้นเราจะ ฟื้นนะครับ ฟื้น skill burn ตัวเผาของเรานะ นกมีหน้าที่ในการฟื้น skill นะฟื้น skill ตัวที่เราใช้ไปแล้วให้กลับมาใหม่นะครับ เราจะใช้ซ้ำนะแล้วก็เราจะ burn ด้านหลังนะครับ โอเคเขาก็จะหิวเลือดไปเรื่อยๆนะแต่เราก็จะ โจมตีแบบยาวๆนะครับเห็นไหมครับมันจะติดมึนงงแล้วก็มี stun ด้วยนะค่อนข้างแรงนะ เราจะเน้น damage 2ตัวด้านหลังนะครับเพื่อที่จะ burn ไปเรื่อยๆนะ พอเรา burn ไปเรื่อยๆมันจะแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับอันนี้เราใช้ได้นะ ตัวนี้ค่อนข้างโกงนะครับ ยิง damage ไปแล้วก็เราจะได้เกาะเท่ากับ damage ที่เราทำได้นะ เราจะฟื้นตัวนี้ขึ้นมาอีกครับผม ฟื้นเพื่อให้มาใช้ skill ได้ไหม แต่ก่อนครับไม่ได้ใช้ <laughs> โอเคเราต้องเพิ่มเลือดก่อนครับไม่ไหว ต้องเพิ่มเลือดก่อน พอเราเพิ่มเลือดนะเราจะเก็บ ลายทีละตัวเลยครับผม โอเค ตัวนี้จะเป็น fighter ที่เตะแรงมากนะครับ เราจะ burn นะครับ โอเคเขาเคาน์เตอร์ได้ดีนะแต่เราจะ burn ไปก่อน นะครับผมแล้วเราก็จะใช้เกาะแล้วเราก็จะเผาเขาครั้งเดียวนะหวังว่าจะจบ damage ได้นะครับโอเค อันนี้จะเผาแบบติด stun ไปเลยนะ โอเคครับแตกนะก็จะประมาณนี้นะครับผมในการแก้เกม ในการลง rank นะขึ้นอยู่กับในการจัดฮีโร่ของเรานะครับ เห็นไหมครับผมใช้ตำนานแค่ตัวเดียวนะแต่นอกนั้นก็จะเป็นแบบธรรมดาแล้วก็หายากนะ ขึ้นอยู่กับการเคาน์เตอร์ของเรานะครับซึ่ง เราได้เหรียญเกียรติยศมามันก็จะมีการสะสมแต้มชัยชนะของเราไปเรื่อยนะมันจะ ได้ตามมาเรื่อยๆ ในแต้มนะเพื่อนๆเห็นไหมครับมันจะมี800ถ้าขึ้น rank bronze เลยก็จะรับตามนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคัมภีร์วาลีคัมภีร์วาลีก็คือจะเป็น summer ธาตุน้ำนะครับ จะไปเปิดให้เพื่อนๆดูกันแล้วกัน เปิดที่ไหนนะครับก็จะเปิดติดตรงนี้นะเนี่ยก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นได้การ์ดธรรมดานะการ์ดธรรมดาก็ได้ครับค่อนข้างมีประโยชน์นะ แต่ได้ฟินนะตัวนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมลืมพูดนะครับระบบของเรื่องของการอัปเกรด ตัวละครพอเราได้การ์ดมานะครับเราได้การ์ดมาอย่างนี้ เราอัพเลยครับ อันนี้เราสามารถอัพเป็นเลเวล7ได้นะเพราะว่าเราได้การ์ดครบ20แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น skill ของมันค่อนข้างที่จะ work สำหรับทีมที่มี damage ด้านหลังเพื่อไป burn ด้านหลังของคู่ต่อสู้นะสมมุติว่าทีมคู่ต่อสู้ที่มีตัว heal หรือตัวแก้ buff นะครับแก้สร้างโล่นะหรือล้างเงี้ย ตัวนี้จะ ตัวพวกนี้จะเป็นตัวที่ป่วนทีมมากนะครับเราต้องการที่จะ ใช้ damage ไป burn ด้านหลังเพื่อให้มันแตกเร็วนะเพื่อให้ทีมเราละลายแทงด้านหน้าของเขาเนี่ยให้มันง่ายขึ้นนะเราต้องใช้ตัวนี้เพื่อเป็นประโยชน์ครับเพื่อที่จะ skill ของมันก็คือจะนำการ์ด จะนำฮีโร่ที่ใช้ skill ไปแล้วให้กลับมาใช้ใหม่สมมุติว่าเราใช้ burn ไปแล้วครั้งแรกนะตัวที่ burn ทำ damage ด้านหลังไปแล้วตัวแรกเราอยากให้กลับมาใช้ใหม่เราต้องใช้ skill ตัวนี้ครับตัวนี้ค่อนข้างสำคัญครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะตัวนี้ความสำคัญมันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เอาง่ายๆก็คือถ้าเราใส่ rune นะ ต้องใส่ rune HP ครับผม HP อย่างเดียวครับให้ยืนนานที่สุดนะพร้อมกับตัวทำ damage ง่ายๆครับแค่นั้นตัวนี้ ถ้าเราจะอัพนะครับเราก็กดไปเลยนะ ซึ่งการอัปเกรดเลเวลของ summon ของเรานะ ก็จะมีแต้มนะครับ แต้มเก็บ ผมลืมพูดว่าการอัพเลเวลของโปรไฟล์ของเรานะ เราจะถึงเลเวลไหน ตอนนี้ผมถึงเลเวล5นะ มันจะอิงตามการ อัพเลเวลของ summon นะ ยิ่งเราอัพ summon เยอะขึ้นเท่าไหร่ แต้มตัวนั้นนะก็จะมาเก็บสะสมในเลเวลของเรานะ ไม่ใช่ว่าเราไปฟาร์มการ์ดฟาร์มของอะไรมากๆทำไมเวลไม่ขึ้นวะแต่ละคนงงใช่ไหมมันไม่เกี่ยวกันครับ คือมันจะเชื่อมโยงกันกับ monster ของเรานั่นเอง ยิ่งเราอัพ monster ของเราขึ้นเท่าไหร่นะ แต้มเลเวลของเราก็จะขึ้นตามนะครับ มันจะลิงก์กันนะ มันไม่ได้ลิงก์กันว่าเราไปฟาร์มเดี่ยวเนี่ย ไปฟาร์มหาของเดี่ยวเนี่ย เราจะได้เลเวลของเราขึ้น อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เกมนี้จะเป็นประมาณนี้ระบบนะ โอเครับเคสก่อน โอเคครับหวังว่าเพื่อนๆจะ เข้าใจนะ ในการ รีวิวระบบของ Summoners War นะครับผม ภาคนี้จะเป็นภาคที่ 2 นะ Lost Centuria นะครับ ภาคแรกก็จะเป็น Arena นะเพื่อนๆอาจจะเล่นเยอะนะครับ Arena จะเป็นการอัปเกรดเป็นดาวนะ ตีบวกดาวนะครับ แต่เกมนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นในการ อัปเกรดตัวละครแล้วก็อัปเกรด rune นะครับ แล้วก็ใช้ในการลง rank เขาจะเน้นในเรื่องของการลง rank ซะส่วนใหญ่นะ ไม่ได้เน้นในเรื่องของการฟาร์มของนะครับผม โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ไปดาวน์โหลดกันเข้ามาได้นะ ใน Play Store หรือว่า App Store ได้ครับ อันนี้เล่นฟรีกันทุกคนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายในเรื่องของ skill ของตัวละครแต่ละตัวนะ จะมีความสามารถยังไงนะครับผม skill ตัวละครก็ค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีมาใหม่เรื่อยๆนะครับ จะมีตำนานหายากแล้วก็ธรรมดานะครับ โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกัน EP หน้าครับผม ขอบคุณมากครับผม